นิทานเรื่องนี้มีชื่อว่า เจ้าจิงโจ้จงวิ่งต่อไป เนิ่นนานมาแล้วจิงโจ้นั้นไม่ได้มีรูปร่างอย่างที่เราเห็นอยู่ในตอนนี้ แต่ก่อนมันเคยเป็นสัตว์ที่ดูแตกต่างออกไป ตรงที่มีขาสั้นทั้งสี่ขา เจ้าจิงโจ้นั้นมันภาคภูมิใจในตัวของมันเองอย่างมาก มันชอบเต้นเริงระบำอยู่บนแท่นหิน ตรงใจกลางทวีปออสเตรเลีย จากนั้นมันก็จะไปเข้าเฝ้าเทพนคาองค์น้อย มันเข้าเฝ้าเทพนคาตอนหกโมงก่อนอาหารเช้าแล้วกล่าวว่า ช่วยทำให้ข้าแตกต่างไปจากสัตว์ทั้งหลายภายในห้าโมงเย็นวันนี้ด้วยเถิด เทพนคาได้ยินดังนั้นก็กระโดดโยงขึ้นมาจากที่ประทับบนผืนทรายทันทีแล้วก็ตวาดใส่มันไปว่า ไปให้พ้นนะ จากนั้นเจ้าจิงโจ้มันก็เดินจากไป แต่ทว่ามันก็ไม่หยุดเพียงเท่านั้น มันไปเริงระบำอยู่บนชะง่อนผาตรงใจกลางทวีปออสเตรเลียอีก แล้วก็ไปเข้าเฝ้าเทพนควิง ผู้เป็นเทพองค์กลาง มันไปเข้าเฝ้าเทพนควิงตอนแปดโมงหลังอาหารเช้าแล้วกล่าวว่า ช่วยทำให้ข้าแตกต่างไปจากสัตว์ทั้งหลาย และช่วยทำให้ใครต่อใครพากันมานิยมชมชอบในตัวข้าภายในห้าโมงเย็นวันนี้ด้วยเถิด เทพนควิงกระโดดโยงออกมาจากโพรงที่ประทับในทุ่งหญ้าแล้วก็ตวาดว่า ไปให้พ้นนะนะ เจ้าจิงโจ้ได้ยินดังนั้นก็เดินจากไป แต่ทว่ามันก็ไปเริงระบำอยู่บนสันทรายตรงใจกลางทวีปออสเตรเลียอีก แล้วก็ไปเข้าเฝ้าเทพนครผู้เป็นเทพองค์ใหญ่ มันเข้าเฝ้าเทพนครตอนสิบโมงก่อนอาหารกลางวันแล้วกล่าวว่า ช่วยทำให้ข้าแตกต่างไปจากสัตว์ทั้งหลาย ช่วยทำให้ใครต่อใครพากันมานิยมชมชอบในตัวข้าและคอยวิ่งติดตามข้าไปทุกฝีก้าวอย่างน่าอัศจรรย์ภายในห้าโมงเย็นวันนี้ด้วยเถิด เทพนครกระโดดโยงขึ้นมาจากการนอนแช่น้ำในแอ่งดินเกลือแล้วร้องตอบมันไปว่า ได้สิข้าจะช่วยเจ้าเอง เทพนครเรียกหาเจ้าดิงโก้ เจ้าดิงโก้ก็คือหมาสีเหลือง ตัวของมันเลอะฝุ่นและมันก็ชอบนอนอยู่กลางแดดจ้า จากนั้นเทพนครก็โบกมือไปทางเจ้าจิงโจ้ พระองค์บอกกับเจ้าหมาดิงโก้ว่า เจ้าดิงโก้ เจ้าดิงโก้ เจ้าเห็นสุภาพบุรุษที่เริงระบำอยู่บนหลุมดินหรือไม่ เขาอยากให้ใครต่อใครพากันมานิยมชมชอบเขา เจ้าก็ช่วยให้เขาได้สมปรารถนาหน่อยเถอะเจ้าดิงโก้ เจ้าดิงโก้กระโดดโยงมาติดสปริงแล้วก็ถามว่า อะไรนะ กระต่ายหน้าแมวนั่นนะเหรอ ว่าแล้วเจ้าดิงโก้จอมตะกะและหิวโหย มันยิ้มกว้างแสยะจากนั้นมันก็เริ่มวิ่งไล่กวดเจ้าจิงโจ้ และแล้วเจ้าจิงโจ้ก็ออกวิ่งเจ้าจิงโจ้ผู้แสนจะภาคภูมิใจในตัวของมันเองวิ่งออกไปด้วยขาเล็กๆทั้งสี่ราวกับกระต่ายจากนั้นเจ้าจิงโจ้วิ่งผ่านทะเลทรายมันก็วิ่งวิ่งผ่านภูเขาวิ่งเหาะผ่านแอ่งดินเกลือวิ่งผ่านดงต้นยูคาลิปตัสแต่ตอนนี้มันวิ่งกระเพลกเพราะมันเจ็บขาหน้าแล้วแต่ทว่ามันก็ต้องวิ่งต่อไปเจ้าหมาดิงโก้สีเหลืองมันวิ่งเว้นระยะไม่ใกล้ไม่ไกลเกินไปแต่ทว่ามันก็ยังคงติดตามเจ้าจิงโจ้ไม่ลดละ เจ้าจิงโจ้มันวิ่งผ่านต้นหญ้ายาวมันวิ่งเต็มฝีเท้าสุดกำลังผ่านทุ่งหญ้าสั้นเตี้ย ว่าแล้วมันก็เกิดอุบัติเหตุขาพลิกขาเจ็บ แต่ว่ามันก็ต้องวิ่งหนีเจ้าหมาต่อไป แล้วมันก็กระโดดผ่านทะเลทรายหลายแห่งที่อยู่ตอนกลางทวีปออสเตรเลีย ตอนแรกมันกระโดดไปหนึ่งหลาต่อมาก็กระโดดไปสามหลาจากนั้นมันก็กระโดดไปถึงห้าหลาแล้วขาของมันก็แข็งแรงขึ้นขาของมันก็ยาวขึ้น มันไม่มีเวลาที่จะหยุดพักหรือหยุดดื่มน้ำเลย เจ้าหมาดิงโก้มันหิวมากและมันก็สงสัยจริงๆว่าอะไรที่ทำให้เจ้าจิงโจ้แก่กระโดดได้แบบนั้น เจ้าจิงโจ้ได้ใช้ทักษะหดขาดีดขาหน้าดีดขาหลังเหยียดขาหลังออกไปข้างหลังเพื่อพยุงน้ำหนักตัวแล้วก็กระโดดผ่านบันไดเนินหญ้าไปไม่ว่าอย่างไรก็ตามเจ้าหมาดิงโก้ก็มีอาการเหนื่อยและอ่อนล้าและมันก็ยังหิวมาก และแล้วเทพนคองที่นอนแช่น้ำอยู่ในแอ่งดินเกลือก็เอ่ยขึ้นมาว่า โอ้นี่ห้าโมงแล้วนี่แล้วนี่ เจ้าดิงโก้นั่งคุกเข่าด้วยความอ่อนล้าเพราะมันเหนื่อยมากแล้วเจ้าจิงโจ้จึงหยุดนอนทอดหางที่ใหญ่โตและยืดขาอย่างสบายใจแล้วมันก็พูดว่า โอ้ขอบคุณสวรรค์มันจบสิ้นลงเสียทีข้าวิ่งมานานเกินไปแล้ว เทพนคองซึ่งเป็นเทพที่มีมารยาทงามอยู่เสมอจึงกล่าวว่า ทำไมเจ้าไม่สำนึกในบุญคุณของเจ้าหมาดิงโก้นี่เล่า ทำไมเจ้าไม่ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่มันทำให้เจ้าล่ะ เจ้าจิงโจ้ตอบกลับไปว่า เจ้าหมาดิงโก้ที่ไล่ล่าข้าออกมาจากดินแดนที่ข้าอยู่ที่ตอนเป็นเด็กมาไล่กวดข้าตั้งแต่เด็กจนโตจนแก่ จนข้าพลาดการกินอาหารไปซะทุกมื้อและรูปร่างของข้าก็เปลี่ยนแปลงไปจนข้าไม่สามารถจะกลับไปได้เป็นเหมือนเดิมอีกและดูสิว่ามันทำอะไรกับขาของข้า เทพนครองจึงเอ่ยว่า ข้าอาจจะเข้าใจเจ้าผิดไปก็ได้ แต่ว่าเจ้าไม่ได้ขอให้ข้าช่วยทำให้เจ้าแตกต่างไปจากสัตว์อื่นหรอกหรือแต่ข้ากลับช่วยให้เจ้าเป็นสัตว์ที่น่าติดตามใครต่อใครดอกหรือ แล้วตอนนี้มันก็ห้าโมงแล้วไง ก็เป็นตามพรที่เจ้าขอกับข้า เจ้าจิงโจ้ตอบกลับไปว่า ถูกแล้วละท่านสิ่งที่เป็นอยู่นี้เกิดขึ้นกับข้าแต่ข้าไม่น่าจะขอจากท่านเลยมันเหนื่อยมาก ข้าคิดว่าท่านจะช่วยข้าโดยเพิ่มเสน่ห์ให้ข้าโดยการใช้เวทมนต์แต่ท่านกลับทำให้มันเป็นการใช้มุกตลกเหมือนมาแกล้งข้า ปล่อยให้เจ้าดิงโก้ไล่ล่า และปล่อยให้ร่างกายของข้ามาเปลี่ยนแปลงเช่นนี้ มุกตลกเหรอเทพร้องถามออกมาจากแอ่นดินเกลือไหนลองพูดอีกทีสิข้าจะได้ผิวปากเรียกเจ้าหมาดิงโก้มาวิ่งไล่งับขาหลังของเจ้าออกเสียเสียเจ้าจิงโจ้ปฏิเสธไปว่า ไม่ใช่ครับอย่านะอย่าทำกับข้าแบบนี้อีกข้าต้องขออภัยด้วยขาก็คือขา และขาของข้ามันยืดออกแบบนี้ข้าก็ภูมิใจกับมันแล้วล่ะข้าคิดว่าท่านไม่ต้องเปลี่ยนมันตามคำพูดเพ้อเจ้อของข้าและไม่ต้องฟังคำพูดเพ้อเจ้อของข้าหรอก แต่ทว่าตอนนี้ข้าหิวมากแล้ว มาดิงโก้พูดขึ้นมาบ้างว่า ใช่แล้วข้าก็เหมือนกันข้าช่วยท่านทำให้เจ้าจิงโจ้กลายเป็นสัตว์ที่แตกต่างไปจากสัตว์ทั้งปวงแล้วข้าจะได้มาอะไรมากินเป็นอาหารบ้างล่ะ เทพนครร้องต่อออกมาว่า พรุ่งนี้พวกเจ้าคอยมาถามเรื่องนั้นอีกทีก็แล้วกันเพราะว่าตอนนี้ข้าจะอาบน้ำให้สบายตัวละ <laughs> และแล้วเจ้าจิงโจ้และเจ้าหมาดิงโก้สีเหลืองก็ถูกทิ้งไว้ตรงใจกลางของทวีปออสเตรเลีย ซึ่งทั้งคู่ต่างก็มองหน้ากันและกันแล้วพูดว่า เป็นความผิดของแกแท้ๆเชียว ฮะ